สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Utopia Origin นะคะ ได้ลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำคอนเทนต์หลักก็คือ เราสามารถเลี้ยงวัวกี่ตัวได้ในเกม Utopia Origin นะคะเราจะให้ดูบ้านไว้ก่อนเนาะ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ของ เอาไว้ขายมั่งเก็บไว้มั่งนะคะ ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งได้เล่น เห็นวัวด้านหลังนี้ไหมคะ เราจะจับวัว3ตัวนี้มาเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าจะเลี้ยงวัวในเกมได้ การจับวัวเราจะต้องคราฟปลอกคออันนี้นะคะ แล้วก็ใช้ข้าวสาลีในการจับวัว เดี๋ยวตอนนี้จะขอทำการคราฟเจ้าปลอกคอก่อนนะคะ อยากรู้ว่ามันสามารถเลี้ยงวัวในบ้านได้กี่ตัวนะขาดเหล็กแท่นหนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่ เข้าไปดูในกล่องก่อน เหล็กอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เหล็กมี5อัน โอ้ 5อันพอดีเลยได้มาแล้วอันนึง เราจะทำไว้5อันก่อนนะคะ เผื่อ5อันแค่5ตัวแล้วมันไม่สามารถจับมาอีกโอ้มีวัวตัวนั้นลงไปในน้ำด้วย เท่มาก ต้องเลี้ยง เนี่ยต้องให้ข้าวสาลีกับวัว ข้าวสาลี โอ้ มีอยู่30อัน ไม่แน่ใจว่าใช้กี่อันนะคะ โอ้ แค่2อันก็ใช้ได้แล้ว โอเค งั้นจับเลย นี่ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ตรงนี้มีแค่3ตัวเอง เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่ม โอเค ตอนนี้เราได้มา3ตัวแล้วนะคะ เราต้องไปหาเพิ่มก่อน หาเพิ่มอีก2ตัว วางวัว ตัวที่1วางเรียงกัน 3ตัว ที่เลือกวัวเพราะว่าวัวในเกมนี้น่ารักนะคะ น่ารักมากเลย ตามหาวัวนะคะ เมื่อกี้บักใช่ไหม นี่ฝูงวัว มีเยอะมากเลย 1 2 3 4 5 6 6ตัว แต่เราเหลือปลาคออยู่แค่2ตัว งั้นเราจะไปแค่2ตัวก่อน ชอบนะคะ ตอนที่หัวใจมันขึ้นมันดูน่ารักดี ตอนนี้เราก็มีวัวทั้งหมด5ตัวแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ใช่ไหม นี่เยอะแล้ว ไปกดอะไรเนี่ย ขาดเหล็กนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำปลอกคอเพิ่มเนาะ หาหนังสัตว์ก่อน หมูน่าจะมีหนังนะคะ เอาไม่มี เก็บอะไรกันไว้ทำเป็นอาหาร ตามหาก่อน เพิ่งเล่นได้ไม่นานของมันก็เลยยังไม่ค่อยครบว่ามีแต่อะไรมันขาดขาด เป็นเกมที่ต้องขยันฟาร์มมากๆนะคะ คือตอนนี้หลายคนอาจจะฟังคลิปแล้วแบบรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะคะ เพราะว่า จริงแล้วเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็สังเกตได้จากหลายๆคลิปบางทีก็เป็นบางทีทำเป็นซับแล้วก็ทำเป็น รวมกันจุกหรือว่าอะไรต่างๆในไอเดนแล้วก็ใส่เพลงเอานะคะ เพราะว่าไม่รู้จะคุยกับทุกคนยังไงดี พูดคุยไม่ค่อยเก่ง เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งด้วยค่ะ แต่ว่าอยากทำคอนเทนต์แบบนี้ใน YouTube ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อยู่ด้วยกันก่อนเนาะ ตอนนี้เราตีน้องวัว ตีเพื่อหาขนหรือหนังสัตว์นี่แหละ ขนสัตว์กับหนังสัตว์ เอาไปตีใส่หิน ถ้าเก็บโคนเราจะหาไส้เดือนได้นะคะ ไส้เดือนจะอยู่แถวๆในโคนนี่แหละ ค่อยๆเก็บไป หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมใช้ตัวละครที่เป็นผู้ชายน้องที่เป็นผู้หญิง แต่จริงๆก็คือ คิดว่าตัวละครผู้ชายมันดูเท่กว่าของผู้หญิงนะคะ ก็เลยเอามา ผมสีขาวมันดูเท่ดี แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ชุดไม่ได้ใส่อะไรเท่าไหร่ ก็เลยยังดูแปลกๆหน่อย อยากจะทำโดรนด้วยนะคะ ต้องคราฟหนังสัตว์ก่อน ทำเป็นผ้า แล้วก็ทำปลอกคอนะคะ โอเค กลับไปที่บ้านก่อน คือคุยได้ไม่ค่อยนานแล้วมันก็จะรู้สึกเหมือน dead air นะคะ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไร มัน รู้สึกแปลกๆ แต่ก็จะพยายามนะคะ เรามีทั้งหมดวัว5ตัวนะคะ ทำปลอกคอได้แค่2อันนะคะ หาวัวก่อน ตัวนี้ดีกว่า 1 2 มันจะ3รอบเนาะ น่าจะ3รอบนะคะ เอาเมื่อกี้พูดผิดนะคะ ได้มา3ปลอกคอ ตอนนี้มา อ้อ ตอนนี้มันของเราเนี่ย ทำไมลงมาด้านล่างแบบนี้ล่ะ นึกว่ามันอยู่ในบ้านอย่างเดียว เอาขึ้นไปก่อน ตื้อแบบนี้ เหมือนใครสักคนในการ์ตูน น่าจะตั้งชื่อสักหน่อยนะคะ เพราะว่าวัวมีหลายตัวจำไม่ได้ใครเป็นใคร ตั้งชื่อกัน ดื้อๆแบบนี้ยังต้องเป็นอิโนสุเกะจากเรื่องคิเมซุโนะยาอิบะดีกว่านะคะ เพราะว่าน่ารักดี แล้วก็ดูดื้อๆด้วย เดี๋ยวตัวอื่นก็คงตั้งชื่อเหมือนกัน ตอนนี้เอาเป็นทันจิโร่นะคะ เป็นพระเอกของเรานั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูนะคะ สนุกมาก เหลืออีก2ตัวนะคะ นี่เอาเป็นกิวซังแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วชอบทุกตัวละครเลยนะคะของคิเมซุโนะยาอิบะ อิโนสุเกะลงไปอยู่ด้านล่างอีกแล้ว ขึ้นมา ลงไปทำไม นี่ ตอนนี้เอาเป็นใครดี เอาเป็นชิโนบุซังนะคะ นี่มีชื่อครบทุกตัวแล้วนะคะ ตอนนี้จับวัวไม่ไหวแล้วนะคะ ของหมดแล้ว ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนาะ ขอบคุณค่ะ
That's my baby. That's my love.